สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ วันนี้ค่ะกับคันนี้ Forza 350 ติดไปเลย 200 วัตต์ค่ะ ข้างบน 100 วัตต์ ข้างล่าง 100 วัตต์นะคะ 2 คู่นะคะ 4 ดวงนะคะ แบบนี้ไปเลยจบๆ แน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ติดตั้งยึดก็เป็นตำแหน่งนี้ค่ะ ไม่มี crash bar มา ก็สามารถติดตั้งได้แล้วก็ความไม่มีสั่นอะอดทนมากนะคะ แข็งแรง พร้อมกับอีกคู่นึงก็อยู่ด้านล่างแบบนี้อ่ะเรามาดูลำแสงกันค่ะว่า100 วัตต์4ดวงเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ โอเค นี่นะคะ เป็นสวิตช์แยกแบบนี้นะคะ สวิตช์แยกเปิดปิดคู่บนคู่ล่างแบบนี้ ข้างบนขาวข้างล่างเหลือง ข้างล่างเหลืองข้างบนขาวได้เหมือนกันหมดเลย เป็นสวิตช์ที่แยกเปิดปิดอิสระ อยากจะขาว ขาวเหลืองเหลืองนี่อย่างนี้ได้หมดนะคะ แต่ถ้าเวลาพาร์คไฟสูงนะคะ พาร์คไฟสูงขอทางเนี่ยจะติดพร้อมกันเลย4ดวง ป้าบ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 นี่เป็นแบบนี้เลย เพราะว่าการพาร์คไฟเนี่ยคือการขอทางนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งนะพี่ขวัญข้อดีของนะคะ ข้อดีของการติดตั้งไฟสปอตไลท์นะคะ4ดวงก็คือว่าเวลาที่เราเลี้ยวเนี่ยค่ะ เวลาที่เราเลี้ยวเนี่ย คู่ล่างเนี่ยจะตามที่เราเลี้ยวไปด้วยเห็นไหมคะสองทางนะคะ ข้างคู่บนก็ส่องทำหน้าที่ของเขาไปนะคะ ประมาณนี้พร้อมกับโปรโมชั่นแตร ประมาณนี้เลยนะ เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดค่ะ อยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ก็มาหาขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยช่วงนี้ค่ะ เนื่องจาก บรรยากาศมันดีเข้าใจว่าลูกค้าต้องการออกทริปออกทัวร์นะคะ ก็ขอล่วงหน้าเข้ามานิดนึงสัก 2-3 วันเพื่อเป็นการจัดคิวเนาะโอเคกระทันหันอาจจะไม่มีคิวลงให้ ฝากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ไว้ด้วยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ